เฮ็ดหยัง
นั่งเล่นนี่แหละ
ค่ำแล้วเด้น่ะ
นี่หยังกินแลง
บ่มี
โอ้ย มันบ่มีข้าวแลงสิกินหยัง มันสินอนหลับติแลงนี่
ต้มมาม่าเด้
คือไปวัดอยู่คือบ่ห่อหยังลงมากินแหน่
เป็นบ้าบ่
แนวกินก็คือหลายอยู่
เอาแนวกินเพิ่นไปใส่บาตรเนาะ ผู้นั้นห่อผู้นี้ห่อตัว สิไปห่อยากจัง
ไปแล้ว อิหยัง
บ่ต้องกินข้าวแลงดอกเนาะ สิลดความอ้วน
อ๋อ
ชวนกันกินแต่ข้าวเว้ย เบิ่งแหน่
ไปแล้วเจ้าของ กินหมากทุเรียนหมดเป็นหน่วยเนาะ หน่วยน้อยก็ไคบ่หน่วยห้าหกโล สิเอาหยังมาหิวข้าว
อันนั้นมันหมากทุเรียนมันบ่แม่นข้าวมันเป็นผลไม้มันบ่อ้วนดอก
นี่กูสิลดความอ้วนกูสิลดความอ้วน ลดเทื่อหนึ่ง ลงสามขีด ขึ้นแต่สามกิโล
เอ้าเขาก็บอกว่ากินผลไม้ไม่อ้วนเขาว่าจั่งซี้เดะล่ะ ฉันก็กินถูกต้องแล้ว ฉันบ่ได้กินข้าวเนาะฉันกินผลไม้เนาะ
เอาแล้วขึ้นไปวัดแล้วได้พรได้หยังบ่ล่ะ
ก็ได้ไปปล่อยเต่ามาเด้
ไปปล่อยเต่า
ไถ่ชีวิตเต่า อายุจะได้ยืนยาวเหมือนเต่า
โอ้ อยากปล่อยสัตว์ปล่อยเต่ามันคือบ่ปล่อยกูนี้สัตว์ใหญ่มันค่อยได้บุญหลาย โอ้ยเอ้เนาะ มันคิดได้จั่งใดวะ ปล่อยกูนี่
อยากถูกปล่อยติ
เอาได้บุญหลายแท้เดะเนี่ยสัตว์ใหญ่เนี่ย
ยังบ่ฮอดคิว
เอ้ย เจอแต่ก็ดีเดะมื้อนี้ หลวงพ่อเลาให้พรมันอยู่เดะมื้อนี้
อ้ายว่าไง
เลาก็เทศน์ให้ฟังอยู่มื้อนี้ โดนเติบอยู่เดะ
ว่า
เออ หลวงพ่อเลาเทศน์ให้ฟังหลายอยู่โดนเติบแต่ว่าจำได้อยู่บ่หลายดอกจำได้อยู่บ่กี่อย่าง เลาบอกให้หมั่นทำบุญ ให้หมั่นทำบุญให้หมั่นทำทาน
อืม
อืมเจ้าได้เฮ็ดบ่
ก็เฮ็ดอยู่เดะล่ะเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
ติ เฮ็ดถูกบ่ล่ะ
ก็ถูกเดะล่ะก็ยามมื้อเช้าก็เฮ็ดกับข้าวไปวัด
เออ
ถวายพระ
เออฮะ
ก็ทำบุญทำทาน
ติ เฮ็ดบ่ถูก
เป็นหยังคือว่าสิบ่ถูก
ทำบุญน่ะ ก็คือใส่บาตร ใส่บาตร เฮ็ดหยังให้ที่มันได้บุญอืม ใส่บาตรเอย เออมีหยังที่สิได้บุญล่ะเออมีหยังก็ช่วยกันไปในวัดในวาน่ะ ทำทานนี่ข้อยสิบอกให้เด้อ ต้องเฮ็ดให้ถูกวิธี แต่ว่าข้อยเฮ็ดถูกเดะ
เฮ็ดใด
หลวงพ่อบอกให้ทำบุญทำทาน บุญก็ทำแล้ว กลับมาบ้านข้อยยังทำทานอยู่เดะ บางอย่างนี่ข้อยก็ผัดกะเพรากิน
โว้ย
มื้อเช้าเฮ็ดบ่ถูก
มันคนละทาน
คนละทานจั่งใด
กลับไปถามหลวงพ่อไม่เลยไป
เอ้า ก็ทำบุญแล้วก็ต้องทำทาน ถ้าบ่ทำทานไผสิเฮ็ดให้เราทาน เราก็ต้องเฮ็ดทานเอง โอ้ย
กลับไปหาหลวงพ่อไหมไป
มืดแล้ว
ไปบ่มื้ออื่นเช้าสิไปวัดนำบ่
เอาหยังไปละวัด
เอ้าก็เอากับข้าวกับน้ำข้าวน้ำซ้ำปลาละเนาะ
เอาบ่ปิ่นโตบ่ตลับเมตรไปติ
โอ้ยบ่เว้านำแล้ว หากินเองโลดอิหยังก็ได้บ่กินดอกข้าวแลงน่ะสิลดความอ้วน
อิหยังวะ เอาเบิดต้มมาม่าอีกแล้วบ่แลงนี่ ต้มมาม่าอีกแล้วแลงนี่